อีสานนัวสวัสดีจ้า มื้อนี้ได้กินอ่อมฮวกพี่น้อง อ่อมฮวกใส่แมงละง่ำ แล้วก็มีกะปูน้อยนำค่ะ นี่เป็นน้ำแกงเด้อค่ะ ตำข้าวเบือใส่ผักอีเลิศค่ะพี่น้อง แล้วก็ผสมกับน้ำเปล่าค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ล้างเรียบร้อยก็สิไปแกงเลยค่ะ เทน้ำแกงลงหม้อค่ะ น้ำแกงจะซอยตะไคร้ลงไปนำค่ะพี่น้อง จากนั้นก็ปรุงรสค่ะ ปลาร้า เกลือ ชูรส น้ำปลาค่ะ แล้วก็ใส่พริกตำลงไปค่ะ จะเป็นพริกแกงเด้อค่ะ จะมีพริก ตะไคร้ หอมแดง กระเทียมค่ะพี่น้อง หลังจากปรุงรสแล้วปิดฝาหม้อไว้จักคราวหนึ่งให้น้ำมันเดือดค่ะ พอน้ำมันเดือดนี่มันก็สิมีความข้นนี่ค่ะ ข้นๆ อวดตัวเนาะค่ะ เพราะว่าข้นจากข้าวเบือแหละค่ะ แล้วก็ใส่พวกแมลงลงไปค่ะ กะปูน้อย ฮวก แมงละง่ำ หรือว่าแมงเหนี่ยวเด้อค่ะ ปิดฝาอีกรอบหนึ่งพี่น้องนี่ค่ะ สุกแล้วก็ใส่ผักอีเลิศลงไปค่ะ ผักอีเลิศหอมๆ ค่ะ แล้วก็ใส่ผักอีตู่ ยอดมะระค่ะพี่น้อง ก็สิได้ความแซ่บๆ ขมอำลำค่ะ ขมหน่อยๆ ค่ะ บ่ขมหลาย แต่ว่าจะลงโตค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง มาจ้า แซ่บๆ นำกันค่ะ สวัสดีค่ะ